สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้ามาจาก Shopee หนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากร้าน L and H Shop นะครับ นี้จะส่งโดย J&T Express เราทำออเดอร์ไปเมื่อวันที่ สี่ ตอนประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ และทางร้านเขาเอาไปส่งให้ J&T เนี่ยวันที่ ห้า ตอนเที่ยงๆนะครับ แล้วก็ J&T เอามาส่งให้เราที่บ้านวันที่ เจ็ด ตอนเช้า ก็ถือว่าทางร้านจัดส่งเร็ว แล้วก็ J&T ทำงานรวดเร็วมากเลยนะครับ สินค้าในนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายรุ่น R หกศูนย์ห้าสาม นะครับ เบื้องต้นก็คือแพ็กเกจมาแข็งแรงดีนะครับ กล่องใหญ่ไม่มีบุบสลายอะไรนะครับ แล้วก็การจัดส่งรวดเร็วดี เดี๋ยวลองแกะดูด้านในกันครับ แกะแล้วนะครับ อ่าพอเปิดกล่องออกมาเราก็จะเจอกล่องเครื่องดูดฝุ่นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ได้มาเป็นกล่องเพียวๆนะดีนะมีกล่องห่อมาให้ อ่าในนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นตัวสินค้าหน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ นี่คือสินค้าที่เราสั่งไปนะครับ ตรงรุ่น R หกศูนย์ห้าสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูด้านในครับ เปิดกล่องมากล่องก็มีรอยเงงๆหน่อย ด้านในอุปกรณ์ข้างในก็จะมีท่อนะครับหัว สายชาร์จหัวต่อแบบแปลงข้อต่อสายเครื่องดูดฝุ่นของเรานะครับคู่มือภาษาอังกฤษนะครับตัวสินค้าก็จะห่อมาใน bubble อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราแกะ bubble ออกมาแล้วก็ตรงสวิตช์นี่เขาจะมีสกอตเทปแปะมากันเปิดนะครับเดี๋ยวเราลองเปิด test ดูเลยเนาะ นี่ครับ อาจจะเห็นว่ามีแรงลมดูดดีนะครับเดี๋ยวผมลองดูดอะไรดู นี่ครับดูดอยู่แล้วนะ อ่าก็ถือว่าสินค้าใช้ได้นะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นหัวต่อต่างๆนะครับหัวต่อก็ นะครับอย่างอันนี้มันก็จะเอามาเสียบเข้าตรงนี้ แล้วก็ต่อสายอีกทีนึงตรงปลายนี่เราก็เอาตัวนี้มาต่ออีกทีครับ เพื่อที่จะใช้กับหัวต่างๆนี่นะครับ อ่าถ้าอย่างนี้เราก็จะยืดความยาวในการดูดฝุ่นได้นะครับ อ่านี่ครับบ้านเราอุปกรณ์ครบครับนี่เรามีฝุ่นทรายอยู่หน่อยหนึ่งอันนี้จะเป็นการทดลองดูดแบบต่อท่อนะครับ นี่ครับต่อท่อมาแรงดูดก็แรงใช้ได้นะครับ ขอเอาไปลองชาร์จก่อนว่าสามารถชาร์จไฟเข้าได้หรือเปล่านะครับจะลองใช้กับ power bank นะตัวสายชาร์จก็จะยาวประมาณนี้นะครับก็น่าจะยาวประมาณ เจ็ดสิบเซนคร่าวๆนะครับแต่ก็ยาวอยู่นะ ก็วิธีชาร์จก็คือมันจะมีรูอยู่ด้านหลังนะครับ หัวก็จะเป็นหัวแบบนี้ ก็เสียบเข้าไปเลย แล้วเราก็จะเอามาเสียบกับ power bank ของเราจริงๆก็ไปเสียบกับหม้อแปลงนะครับ แต่ผมขี้เกียจหาหม้อแปลง อ่า ไฟ power bank ผมขึ้นแล้วนะครับ ครับสถานะไฟก็คือมันกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็ไฟตัวนี้ก็ขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ก็คงให้สังเกตไฟชาร์จจากตรงนี้ นี่ครับ ก็ตอนนี้มันชาร์จอยู่มันก็ขึ้นสีแดงนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้เราก็ปล่อยให้มันทำการชาร์จตัวมันเองไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปว่าทางร้านก็จะส่งเร็วนะครับ แล้วก็ J แอนด์ ที ก็จะส่งรวดเร็วมาก อ่า สินค้าใช้ได้ตรงปกไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แรงดูดดูดดีนะครับ เสียงดังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ผมว่าดังก็ประมาณเครื่องดูดฝุ่นบ้านนะนะ ก็คลิปนี้ก็จบการรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Shopee Reviewer เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดว่าครั้งหน้าเราจะสั่งสินค้าอะไรมาอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ